การมาเรียนอังกฤษเนี่ยต้องเปิดใจให้มันกว้างด้วยเพราะว่าวัฒนธรรมเขาหนูว่าไม่เหมือนเราเลยหนูมองว่ามาเรียนที่นี่ต้องอดทนแล้วถ้าเราผ่านไปได้ก็จะรู้ว่าแบบเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่แบบโอ้เราทนมาได้แล้วเราใช้ชีวิตที่นี่ได้แล้วก็อย่าลืมออกไปเที่ยวเมืองต่างๆไหนๆมาเรียนอังกฤษแล้วก็ต้องไปให้คุ้มนะคะทุกคน ชื่อนิกเนมค่ะเรียน International Commercial Law ค่ะเรียน University of Leicester ค่ะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ International Commercial ก็เหมือนกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บ้านเราเนาะหนูก็เลยรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันใช้ได้มากๆเลยในประเทศไทยเราก็เลยอยากจะมาศึกษาที่อังกฤษบ้างว่ามันมีแง่มุมไหนที่เรายังไม่รู้บ้างเพราะอย่างที่รู้กันก็คือประเทศไทยยืมกฎหมายอังกฤษหนูก็เลยโอเคมาดูศึกษาแม่แบบหน่อยอะไรประมาณนั้นค่ะก็อย่างที่บอกว่าไทยยืมกฎหมายอังกฤษเนาะหนูเลยรู้สึกว่ามันต้อง relate กันมากๆแล้วเอาไปต่อยอดได้ในประเทศไทย ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าประเทศไทยเขาก็คงไม่ได้ยืมมาทั้งหมดเนาะเราก็เลยเออไหนมาดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างที่เรายังไม่รู้อีก คอร์สที่หนูเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการทำ dissertation ส่งแทบจะ100%เลยค่ะแต่มันคือหนูเรียนสี่วิชา ในสามวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ส่งแค่งานอย่างเดียวไม่มีสอบไม่มีคะแนนอะไรในคลาสเลยแต่มันจะมีหนึ่งวิชาที่งานก็ส่งด้วยแต่มันจะมี presentation ค่ะเป็นแค่แบบประมาณ25%ของคะแนนทั้งหมดส่วนใหญ่ก็ทำงานส่งค่ะแต่คลาสที่มันสนุกก็คืออันที่มี presentation นี่แหละก็คือเราได้ทำงานกลุ่มกับเพื่อนกลุ่มนึงก็แบบสามคนที่นี่เรียนแบบ ก็คือเรียนไป6สัปดาห์หรือ4สัปดาห์หนูจำไม่ได้แล้วก็ คือจบคอร์สแล้วเขาก็จะปล่อยคำถามออกมาแล้วก็ค่อยส่งแบบท้ายก็คือเหมือนเรียนจบช่วงที่ให้เราพักเนี่ยเขาจะให้เราทำงานส่งค่ะไม่มีงานแบบส่งตลอดทุกอาทิตย์อะไรเงี้ยไม่มีค่ะอย่างเพื่อนสนิทหนูเนี่ยเขาเรียน engineer ก็คือจะสอบบ่อยมากทำงานเรียน แล้วก็มี Data Science สักอย่างอันนั้นก็มีสอบเหมือนกันค่ะส่วนใหญ่เพื่อนหนูมีสอบนะแต่เด็กรอหนูหนูมองว่าไม่มีสอบเลยเพื่อนหนูส่วนใหญ่มีสอบเกือบทุกคน อาหารการกินถ้าเป็นในมหาลัยหนูจะกินง่ายๆค่ะก็แบบแซนด์วิชอะไรอย่างนั้นแล้วก็ส่วนการเดินทางอ่ะส่วนตัวหนูเดินไปมหาลัยค่ะก็เหมือนเป็นการออกกำลังกายไปในตัวแต่เขาก็มีบัสไปนะคะแต่ก็ไม่ถึงหน้ามหาลัยเลยก็ต้องเดินไปนิดเดียวหนูก็เลยเอองั้นก็เดินไปตั้งแต่แรกเลยก็แล้วกันคือที่นี่เขาจะมีบัสแบบสำหรับทุกคนอยู่แล้วเขาเรียกว่ารถฮอปที่เป็นรูปกบสักอย่าง ก็คือฟรีในเมืองแต่ว่าบัสของมหาลัยเองก็มีต้องเป็นนักเรียนค่ะถึงจะฟรีต้องแบบห้อยบัตรหรือแสดงบัตรนักเรียนก็ฟรี มีค่ะมีทั้งเพื่อนต่างชาติแล้วก็มีเพื่อนไทยด้วยส่วนใหญ่ในคลาสหนูจะเป็นไนจีเรียเป็นอินเดียค่ะแต่คนอังกฤษก็มีนะในคลาสอังกฤษแบบแท้ๆเลยประมาณนี้ค่ะประมาณสามชาติไม่เยอะเออมีจีนอินเดียไนจีเรียแล้วก็คนอังกฤษค่ะเพราะคลาสเด็ก law มันไม่ได้เยอะค่ะแบบคลาสหนึ่งก็เต็มที่แบบทั้งรวมทั้งหมดทั้งรุ่นแล้วก็ประมาณแบบ40คนอะไรทำนองนี้ค่ะ ถามว่าเคยโดนไหมไม่เคยนะหนูว่าหนูไม่เคยโดนใช่แต่ว่าเพื่อนก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่าอาจจะมีหนีห่าวมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ตอบไปด้วย I'm Thai จบมันก็ไม่ยุ่งเขาก็ไม่ยุ่งกับเราแล้วค่ะ homesick ช่วงแรกๆหนูก็มีซึมเศร้าเศร้าซึมบ้างแต่เราก็มีวิธีแก้ปัญหาด้วยการโทรหาพ่อแม่ โทรจนพ่อคือแค่อ่านไม่ตอบพ่ออ่านไม่ตอบแล้วส่วนแม่ก็แบบเออเท่านี้ก่อนคือโทรบ่อยค่ะก็ไม่ได้เศร้าอะไรมากเพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็มีเพื่อนสังคมใหม่เนาะมันก็ล่อตาล่อใจเอาอะไรมาเศร้าพี่ดูหนูสิหนูดูเศร้าไหมไม่เลยไม่เด็ดขาด หนูคิดว่าความรู้ที่หนูได้ที่นี่คือมันเป็นอะไรใหม่ๆบ้าง บางอย่างคือเรารู้เลยว่าเราเรียนอันเนี้ยเราเอากลับไปใช้ที่ไทยได้แน่นอนอาจจะแบบ เช่นอาจจะทำ law firm ไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายของบริษัทต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้เลยว่าเรียนที่นี่แบบมันเปิดโลกมากบางอย่าง ระบบเขาก็ไม่เหมือนเราแล้วบางอย่างมันก็เจ๋งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมีอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูมีสอง way ที่หนูอยากจะไปนะก็คือสายข้าราชการไปเลยก็คือการสอบอัยการหรือผู้พิพากษากับ อันที่สองก็คืออาจจะเป็น law firm ซึ่งไอ้สายแรกอะชัดเจนเลยว่าหนูเอาสิ่งเนี้ยไปได้อยู่แล้วเพราะว่าการเรียนปริญญาโทถ้าหนูเรียนปริญญาโทสองใบนี้หนูจะเพิ่มโอกาสในการเพิ่มสนามสอบของตัวเองได้ก็คือสามารถสอบสนามจิ๋วได้เนาะ ก็คือตรงนี้ก็ชัดเจนว่าเราใช้ได้อยู่แล้วส่วนทางที่สองของหนูการเป็น law firm มันก็ชัดเจนอีกว่ามันเอาไปใช้ได้เหมือนกัน เราเรียนปริญญาโทที่นี่เอาความรู้ที่นี่มาก็คิดว่าน่าจะใช้ประโยชน์ได้อย่างดีค่ะ หนูว่าจริงนะคือหนูมาที่นี่อะหนูเจอเพื่อนแต่ละคน คือลูกพญานาหมื่นเอาแค่นี้แล้วหนูก็แบบเฮ้ยแต่เพื่อนหนูทุกคนดีหมดเลยนะทำตัวไม่ได้ทำตัวไฮโซไฮโซอะไรก็คืออยู่กันแบบบ้านๆแต่ทุกคนแบบก็มีที่มาที่ดีกันทุกคนเลยค่ะแล้วใน way ที่ต่างๆกันบางคนก็แบบส่วนใหญ่เพื่อนหนูจะเป็นสาย business มากกว่าส่วนเด็ก law ก็มีที่แบบว่า บางรุ่นพี่บางคนเขาก็อาจจะทำงานกับเขาเป็น law firm อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็เพิ่มโอกาสให้เรานะถ้าเราอยากกลับไปก็เราก็มีแหล่งที่แบบแหล่งที่เราจะสามารถแบบได้ก็ดีค่ะ หนูคิดว่าการมาเรียนอังกฤษเนี่ยต้องเปิดใจให้มันกว้างด้วยเพราะว่าวัฒนธรรมเขาหนูว่าไม่เหมือนเราเลย แล้วอีกอย่างคือเรื่องสำเนียงบางคนมาอาจจะแบบว่ากลัวไม่กล้าที่จะพูดหรือฟังไม่ออกคือที่นี่มันหลากหลายมากมีแบบหลายเชื้อชาติอยู่ที่นี่มันไม่ใช่แค่คนอังกฤษอย่างเดียวค่ะบางสำเนียงเราก็อาจจะฟังยากนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ฝืนๆฟังถ้าไม่เข้าใจก็แค่พยักหน้าแค่นั้นจบเดี๋ยวเราก็ใช้ชีวิตได้เอง อีกอย่างเรื่องเงินหนูคิดว่าต้องจัดการให้ดีเลยเพราะว่าที่นี่ค่าครองชีพมันก็ค่อนข้างสูงเนาะไม่เหมือนบ้านเราแต่อยู่มาแรกๆก็จะเดี๋ยวจะชินเองต้องอยู่ไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวจะชินแล้วก็ เรื่องสุดท้ายหนูคิดว่า homesick อย่างที่พี่บอก คือเราคิดถึงบ้านได้แต่ว่าเราต้องจำไว้เสมอว่าโอกาสคนมาเรียนเมืองนอกไม่ได้มีทุกคนแล้วทุกโอกาสมันมีค่ามากๆหนูมองว่ามาเรียนที่นี่ต้องอดทนแล้วถ้าเราผ่านไปได้ก็จะรู้ว่าแบบเราจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่แบบโอ้เราทนมาได้แล้วเราใช้ชีวิตที่นี่ได้แล้วก็อย่าลืมออกไปเที่ยวเมืองต่างๆไหนๆมาเรียนอังกฤษแล้วก็ต้องไปให้คุ้มนะคะทุกคน หนูแทบไม่ต้องทำอะไรมากมาย <laughs> ทุกตอนยันยื่นวีซ่าหนูก็ยังพี่คะอันนี้ยังไงหนูไปผิดที่หรือเปล่าคะคือทุกขั้นตอนมีพี่ BRIT อยู่ที่นี่อยู่กับหนูต้องขอบคุณมากๆค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีหนูก็ทำอะไรไม่ถูกเลย